เพียนคลอง13หนองจอก yes สำเร็จ อุ๊ยหลุด สวัสดีครับพบกับผมโต้งป่าล้อมเมืองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านนอกตกปลานะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่นะครับคลอง13หนองจอกนะครับวันนี้ผมมาตกปลานะ มาตามล่าปลาตะเพียนของหนองจอกกันนะครับเพราะว่าปลาตะเพียนที่นี่นะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นคลองที่แบบ น้ำเขาจะไหลแบบเอื่อยๆนะครับปลาตะเพียนเขาก็ชอบนะ จะครบปีแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่นะครับตอนนี้ผมก็ลงตะกร้อหน้าดินไป3 คันไปแล้วนะครับดูน้ำนะครับ สังเกตเห็นน้ำไหมครับน้ำ เขาเพิ่งปล่อยน้ำมาจากชลประทานนะครับที่คลอง13หนองจอกนะเมื่อเดือนที่แล้วน้ำยังแห้งนะครับแต่ รอบนี้เขาปล่อยน้ำมาใหม่นะไม่รู้ว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะวันนี้มาลองกันดูนะครับ คือหญ้ายังไม่เน่าเลยเพราะว่าหญ้ายังเขียวๆอยู่เลยมองดูในน้ำนะครับน้ำเพิ่งท่วมประมาณนั้นนะครับ ก็ลงไปแล้วครับ3 คันนะก็มาลุ้นกันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ เหยื่อที่ผมใช้จะเป็น ฟางขาวธรรมดานะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเหยื่อมาก ก็ มาลุ้นกันดูครับน้ำแบบไหลมันแบบเอื่อยๆนะ ตรงนี้ก็หมายสวยเลยครับตอนนี้ก็เช้าๆนะครับที่คลอง13หนองจอกตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นไม้นะ ใต้ต้นฉำฉาใหญ่นะครับร่มรื่นนะฮะ ก็นานาท่านใดที่สนใจก็มากันได้นะครับคลอง13ก็หาที่จอดรถให้มันแบบปลอดภัยหน่อยนะครับเพราะมันติดถนนใหญ่รถ10 ล้อวิ่งเยอะอันตรายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์ตกสปิวไปด้วยแล้วกันนะครับ ลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับคลอง13หนองจอกวันนี้นะครับ ลุยเลย วัดไม่ติดครับ เมื่อกี้ คันจะวิ่งลงน้ำนะแต่วัดไม่ทัน ช้าไปนิดเดียว น่าจะเป็นที่ตะขอนะครับตะขอจะใหญ่ไปเนาะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้มาลุ้นปลาไซส์นะปลาแบบไซส์ใหญ่เนาะตะขอใหญ่ก็ลุ้นตัวใหญ่เนาะ โอเคครับ รอกันใหม่ครับพี่น้องปลาก็มาเข้ากินเหยื่อแล้วเนาะไม้ที่2นะครับ ก็ ยังมีความหวังเนาะได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วโอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ เมื่อกี้ได้เลยนะครับติดมาแล้ว แต่เพื่อนดูปลาอยู่ในน้ำ นะครับ ก็ หลุดนะครับเมื่อกี้หลุดปากตรงเนี้ยนะครับปลาสังขวาสเล็กตัวเล็ก ปลาหนังนะครับสำหรับคลอง13นี่ก็ปลาพวกปลาประเภทวงปลาหนังนี่ก็จะมีเยอะนะครับ พวกปลาขยงพวกปลาสังขวาสสวายอะไรประมาณนี้ปลากดก็มีนะ ยังไม่ปลดล็อกเลยวันนี้หลุดไปแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะครับเนี่ยเหมือน สวย เยี่ย ปลดล็อก สุดท้ายก็มาครับปลาตะเพียนคลอง13หนองจอกเยสสำเร็จ โอ้ยหลุด โอ้ มาแล้วครับ รอมาครึ่งวันนะครับตั้งแต่7 โมงนะครับนะ มาจนได้ครับตะเพียนไซส์สวยครับคลอง13หนองจอกนะ ก็ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะครับ ก็มากินนะแต่วัดไม่ติดสักทีครับแต่รอบเนี้ยติดครับ สวยครับตัวนี้ตะเพียน เจ๋ง สำเร็จ โอเคครับเมื่อกี้ก็ปลดล็อกไปแล้วครับรอดแห้วไปนะครับได้มา1ตัวนะครับสำหรับปลาตะเพียนนะครับ ตามเขาเรียกอะไรมันล่าปลาตะเพียนก็ต้องได้ปลาตะเพียนนะครับวันนี้ก็ได้ไป1ตัวนะครับคลอง13หนองจอกเนาะ ก็ร้องแต่7 โมง มาแต่7 โมงนะครับตัวนี้ก็เที่ยงพอดีนะ โอ้ลุ้นนะครับก็มากินบ้างนะครับก็แกงเป็นปลาเล็กนะวัดไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าผมก็ต้องขอเบอร์ใหญ่มานะครับหวังว่าจะเล่นแบบไซส์ใหญ่เนาะก็ เผอิญว่าน้ำมันเพิ่งมาก็มีแต่ลูกปลานะครับก็วัดติดนะครับได้มาตัวนะหลุดไปตัวนึงนะปลาสังขวาสก็ไม่เป็นไร แต่เป้าหมายของผมวันนี้มาหาปลาตะเพียนคลอง13นะครับปลาตะเพียนที่นี่มันเนื้อมันอร่อยเพราะว่าเป็นปลาธรรมชาตินะครับน้ำมันไหลแบบเอื่อยๆนะแล้วก็แบบ มันอยู่แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็ได้มาตัว นะครับก็ดีใจนะครับ <laughs> ปึ๊บนะครับก็เมื่อกี้ก็จะถอดใจก็จะกลับเลยครับก็ พอดีมันมาพอดีก็ต้องนั่งลุ้นต่อ นะครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วผมเอามาถังหนึ่งนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ1/2นะครับ ก็ได้อยู่มันอ่อยไปเรื่อยๆนะครับตีกองๆไว้ก่อนนะ ก็ มีลุ้นต่อนะครับสำหรับตะเพียนคลอง13หนองจอกลอดแห้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาตอนนี้บ่าย 2แล้วนะครับได้เวลากลับแล้วนะครับตกปลา ตามล่าปลาตะเพียนคลอง13หนองจอกนะครับ ก็จบไว้แค่นี้นะครับนานาผมมาตั้งแต่7 โมงแล้วนะ มาลงตะกร้อหน้าดิน3คันนะครับ แล้วก็สปิวก็ไม่เอาเลย นะครับ ตะกร้อหน้าดินก็กินนะครับ วัดไม่ติดนะครับ ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ เหยื่ออาจจะไม่โดนใจเขาก็ได้อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งก็รอดแห้วนะครับ วันนี้ก็สนุกดีครับ ก็ มาชมบรรยากาศนะครับ นั่งใต้ต้นไม้รับออกซิเจนเต็ม โอ้ โหนั่นนะฮะผม กี้เห็นไหมครับ โอ้จะกลับแล้วครับโอ้ย หลุดครับวัดไม่ติดอีกแล้วนะครับรอสักคันผมอย่างนี้เลย กำลังจะกล่าวจบกันนะพอดีเลย ตัวมีไซส์แหละนะผมวัดไม่ติดเองพอดี ผมตีกองกันแต่ตะกร้อมันไปเกี่ยวกันนะเนาะ ลากขึ้นมาได้มันทีเดียว3 คันเลย โอ้โหน่าเสียดายนะครับก็เสียดายจริง ไม่เป็นไรครับนะก็ ขอฝาก คลิปผมไว้ด้วยครับช่องเล็กๆของผมด้วยครับคนบ้านนอกตกปลานะครับถ้านะท่านไหนที่กดเข้ามาเจออย่าลืมกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนหรือไม่แน่นะครับผมอาจจะมาแก้มือที่นี่ก็ได้นะครับ ก็ ค่อยติดตามค่อยเจอกันใหม่นะครับ ก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย